สวัสดีค่ะ พบกับภูมินอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปหลายวันนะคะ เพราะว่าติดสอบหรือ <coughs> มีเวลาไม่ว่างนะคะ โอเค ถ่ายกันตอนนี้เลยแหละ ก็วันนี้เราจะมารีวิวของ Masked Rider FOURZE ค่ะ ของเล่น ก็ค่าพลังของมันก็มีบอกอยู่ตรงนี้นะคะ โอเค โอเค ถ้าเราจะดูว่ามันคือตัวเลขอะไรนะคะ ให้ดูจากตรงนี้ นี่ แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นภาพ มันจะทำจากพลาสติกนะคะ ทำจากพลาสติก หาซื้อได้ตามห้างทั่วไปนะคะ เซเว่นเนี่ย ตอนนี้เซเว่นเขาเป็นอะไรนะ แอดเวนเจอร์หรือเปล่านะ ไม่รู้แหละ ก็โอเค <coughs> ไม่สบายเหมือนเดิมนะ <coughs> โอเคนะคะ เราจะสังเกตรอบๆของบ้านย่า ไม่ใช่บ้านภูมินเองนะ โอ้ย นั่นอะไรวะ โอ้ย นึกว่าตัวอะไร โอเคค่ะ ก็จะอยู่กับหนูน้อยตัวนี้นะคะ จำเลย โอเคเลย ก็โอเคนะคะ รีวิวกันเพียงแค่นี้ เพราะว่าเรามีสี่ตัว สี่ตัวใหม่ สามตัวใหม่เลยซ้ำ โอเค เอาออกไป ก็ไม่อยากจะให้มีอะไรมากอะนะ คืออยากให้เด็กๆดูเพื่อความสนุกสนานนั่นเอง โอเค ก็นะคะ เราจึงรู้แค่ว่าถ้าสามตัวนี้ ตัวนี้มีพลังมากค่ามากที่สุด เอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ดิ ตัวนี้มีพลังมากที่สุดนะคะ ตัวนี้จะ <coughs> ผู้ชนะ <coughs> ก็ตัวนี้จะจบไปเฉยๆไม่ได้นะคะ โอ้ พาร์ทหน้า เอ๊ะ หรือว่า Minecraft หรืออะไรเกมอื่นๆนะคะ อาจจะมีแขกรับเชิญมาแจมด้วยก็ได้นะคะ ก็อย่างน้อยก็จะมีคุณปิน คุณเกรซ คุณเอิญ คุณพี่แป้ง คุณเจมส์ชาแนล แล้วก็หลายๆคนนี่แหละค่ะ ใครอยากจอยก็โอเคนะคะ แต่ว่าใครมีเน็ตบ้างไหม จบกันละทีนี้ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็การรีวิวเนี่ยก็จบลงไปแล้วนะคะ อาจจะอะไรนะคะ โอเค ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย